โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม Race Driver Grid นะครับก็วันนี้เราก็มาเล่นกันต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว
Hello, Alex.
นี่เราก็ได้
Your car is ready and waiting.
ไปถ้วย2 ถ้วยแล้ว ใช่ไหม
Don't you think we should start signing new?
24 Hours of Le Mans is a 24-hour race on one of the world's most challenging circuits,
เอาเลยครับมา แล้วนะครับ 24 อันนี้จะ
the prestigious Circuit de la Sarthe.
เป็นการแข่งแบบ 24 ชั่วโมงนะครับซึ่ง จะเป็นการแข่งที่มาเป็นละ
Cars in the event are divided into four classes, with prizes being awarded for winning your individual class and the race overall.
รอบนะครับประมาณ ว่า ฤดูกาลหนึ่งจะมีการ แข่งทีหนึ่งนะครับการแข่ง 24 ชั่วโมงเนี่ยก็คือ
The race takes place at the end of every season, and winning it
ว่า เราจะปล่อยให้รถ อ่ะวิ่งไปทั้งหมด 24 ชั่วโมง
is the pinnacle of any driver's career.
ครับแล้วใครได้ระยะทางที่มากที่สุดก็จะชนะไปนะครับซึ่งจะแบ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะแบ่งเป็นการแข่งที่แบบว่ามีรถประมาณหลายระดับครับมีตั้งแต่ LMP1 LMP2 GT1 GT2 นะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะ เลือกที่จะไม่แข่งรายการนี้หรือเลือกจะเป็นคนขับให้ทีมอื่นหรือจะเลือก แบบว่าเป็นทีมเรานะครับ
Look, if you're going to race, you need a car.
ถ้า เราจะเลือกแบบเป็นทีมเราเราจะต้องมีรถของตัวเองนะครับซึ่ง GT2 อ่ะ คิดดู 500,000 แล้วอ่ะ นะครับ GT1 นี่เป็นล้านอ่ะ คิดดูไม่มีปัญญาซื้อนะตอนเนี้ย LMP2 นี่7ล้านโอ้โห LMP1 ขึ้นเลข2หลักแล้วครับ20 15 10ล้าน โอ้ ต้องมี 500,000 ครับถ้าอยากจะแข่งในทีมตัวเองนะฮะ แล้วอันดับต่อไปก็ อันนี้คือแข่งทีมอื่นคือไปเป็นนักแข่งให้ทีมอื่นนะครับแต่ว่า เราได้แค่ขับ GT2 ไง แต่พูดถึงได้เงินไหมก็ได้เงินนะครับเนี่ย ได้ 200,000 นี่ก็ 200,000 กว่า เราจะหาดูว่าเราจะได้ขับรถอะไรนะครับ รถพอร์ชหรือว่าปอร์เช่นี่ผมไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่วะ นะ โฟเนสอะไรเนี่ยอันนี้รถเป็นยังไงวะ คันนี้ก็โอเคอยู่นะ ได้เงินมาพอๆกันหมดแหละผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับดูรถสิ รถ เอา รถเราได้เนี่ย มันอ่านว่าอะไรวะช่างมันเถอะนะครับ ดูจากอัตราการเร่ง top speed 3เดี๋ยวดู top speed คันนี้ดิ คือการแข่งขันนี้มันเน้น top speed นะครับ เปลี่ยนใจแล้วเอา Porsche ดีกว่า หรือว่า Porsche นี่แหละ ดูว่าไหนได้เงินเยอะ คือมันได้พอๆกันเลยอะ แต่เอานี้แล้วกันนะครับ ได้ค่าไอ้นั้นตั้ง500ซีรีส์ไม่เอาเป็น normal แล้วกัน อะไรดี Flashback เนี่ยยังไม่เคยใช้เลย ไม่รู้กดปุ่มไหน ดูตรงตั้งค่าก็ไม่มี อ่ะเอาเป็นระดับนี้แล้วกันนะครับ ขึ้นมาหน่อยนึง ระดับที่ยากขึ้นมาขนาดนี้การแข่งขันก็ต้องยากขึ้นไปด้วยนะครับ มา ลุย GT2 เราก็ไหวอยู่นะ ไปครับ เกมนี้นี่ บอกได้เลยว่าสมาธิล้วนๆชนกูละ โอ้โห เมื่อกี้เสียหลักเลยอะ24 ชั่วโมงจะได้ระยะทางไกลที่สุดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ ทางไม่ค่อยมีเน้นโค้งครับ เน้นแบบพวกความเร็ว ปลายอะ ไปนี่คันนี้วิ่งยาวๆครับ GT2 วิ่งเป็น300แล้วอะ คิดดู LMP1 วิ่งกัน400เลยนะ400กว่า420 430อะไรประมาณนั้น โอ้ยาวไปครับ ช่วงนี้ยาวไปไม่มีรถคันไหนให้ดูดตูดเลย คือถ้าได้ดูดตูดนี่รถเราจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นครับ ไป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 เหยียบเหยียบหมูนี่เหยียบมิดแล้วนะเนี่ย มาแข่งให้ทีมเขา ไม่เป็นไรหรอก เป็นการหาเงินไปในตัวนะ เพราะว่าซีซั่นนี้ถ้าแข่งชนะก็ได้ตั้ง200,000แล้วไง 200,000นี่ซื้อรถดีๆได้คันหนึ่งเลย ไปครับยาวไป รู้สึกว่าเราจะเป็นอันดับหนึ่งของ GT2 นะครับ เหมือน GT1 จะทิ้งเราห่างไปแล้วนะครับ คือรถมันคนละเกรดกันเลยนะ มันคนละ อันนี้ก็เลยอะ ยิ่ง LMP1 นี่ไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ เราก็วิ่งตามภาษาเราไปนะครับ GT2 ก็วิ่งกันเกาะกลุ่มอยู่ประมาณนี้แหละฮะ ถ้าเราเล่นแบบปรับเวลาให้มันคล้ายๆจริงอะเวลามันจะไม่วิ่งเร็วขนาดนี้นะ เวลามันจะวิ่งแบบ ช้ากว่านี้ แล้วก็ LMP1 อะมันจะน็อกรอบเราครับ คือเป็นอะไรที่แบบ ซาดน็อกรอบกูเลยอะไรประมาณนี้ ไปไปไป ด่านนี้แข่งนานหน่อยนะครับ แต่ว่าได้เงินไง ได้เงินเยอะด้วย ไม่ใช่ได้ทีละหมื่นสองหมื่น ได้ที200,000เฮ้ย200,000ก็ซื้อ GTR ได้แล้วมั้ง คือผมเล็งไว้ว่าผมจะต้องเป็นแชมป์ที่ญี่ปุ่นก่อนนะครับ แล้วค่อยไปที่อื่น โอ้ คือมันเริ่มมืดแล้วมันมองทางยากนะนี่ต้องเปิดไฟครับ คือมันเปิดเองนะมันไม่มีปุ่มให้เปิดหรอก มันเปิดเองของมัน ผมก็ไม่ได้วิ่งตามลายด้วยนะมองลายไม่เห็นหรอกสายตาไม่ใช่ดีขนาดนั้นนะครับ อาจจะโดนแซงได้แบบง่ายๆเลย นั่นไงเห็นไหม คือจะวิ่งตามลายความเร็วมันจะโอเคเลย ไปแล้วครับตอนนี้กลางคืนแล้วด้วย การแข่งแบบ24ชั่วโมงอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับแต่ว่ามันได้เงินเยอะจริงๆ พูดง่ายๆมาฟาร์มเงินอ่ะ โอ้ย ตรงนี้เวลาพ้นโค้งนี่ผมจะชอบเสียหลักตลอดเลยไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน ไม่น่าจะเกี่ยวกับรถนะครับ เกี่ยวกับที่ตอนว่าผมกดคันเร่งอ่ะมันอันนั้น เชื่อไม่ได้น้อง คิดแซงพี่รอไปอีก10ปีเพราะพี่ชนเรียบร้อย นี่ บอกแล้วว่ารอไปอีก10ปีที่16แล้ว <laughs> บอกแล้วว่าสมาธิต้องมีนะครับ ไปแล้วหลุดไปแล้วบอดี้เราไม่เหลือแล้วครับ แต่เราไม่ซีเรียสนะครับเราก็วิ่งได้ที่เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ไปครับยาวไป คือรายการนี้ LMP1 มันมาแข่งไงเราก็เลยจะได้ตังค์จากส่วนนี้มาด้วยนะครับ ไปยังตามทันอยู่ ได้อยู่ครับไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ ถึงระดับจะเป็นระดับซีเรียสก็จริงแต่มันก็ พอโอเคนะ ดูตูดช่วงนี้ก็แซงเลย โอ้มันเป็นอะไรที่แบบ พลาดทีนี้โดนแซงกันไปหมดเลย นู่นนะไฟอยู่นู่นนู่นนะ เราจะวิ่งเช้าอีกทีนึงครับแล้วก็รอกลางคืนอีกทีนึงแล้วมันก็ จะหมดพอดีนะครับ อาจจะดูน่าเบื่อนะครับแต่โอ้โหได้เงิน ไปเกาะกลุ่มเกาะกลุ่ม เกาะกลุ่มไว้ GT2 มีแค่นี้แหละนะครับ พูดง่ายๆเป็นพวกลูกกระจอก <laughs> เผลอๆ LMP1 มาแซงต่อหน้าต่อตาไปดูนะ แบบชิหายอะไรเงี้ย วิ่งมาตั้งนานแม่งแซงเราเฉยเลย แต่ผมขับ LMP1 นี่ไม่เคยน็อกรอบไอ้พวกนี้ได้เลยนะ มันเก่งกันจังเลย ไปไปไป เกาะกลุ่มกันไว้ ดูตูดหน่อย โหกว่าเราจะ วิ่งมาทันพวกมันนี่นานเลยเนี่ย ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพลาดทีหนึ่งนี่หมดสิทธิ์นะครับ เราเล่นแบบเป็นระดับยากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงไง เราจะได้ปลดล็อกเร็วๆไงเรื่องของเรื่อง เผลอๆถ้วยยังไม่ทันครบครับ กล่องที่2เปิดก่อน โอ้โหมันวิ่งก็แบบสุดยอดมากเลยอะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอะขอดูดหน่อยขอดูดหน่อย มันดูดไม่ได้วะ เฮ้ย ไอ้บ้ามาชนกู โอ้เสียเซลล์เลยอะ เบียดมับเลย เราต้องแซงครับ นั่นนะกำตามสนอง <laughs> เบียดเราดีนะครับ เป็นไงล่ะเรียบร้อย แหกโค้งไปเองเลยนะครับ โอ้โหนี่เราเรียกว่ารถอยู่ปะเนี่ย สุดยอดจริงๆเลยรถเราเนี่ย ดูซะก่อน เละ ใช้คำว่าเละได้เลยนะครับ รู้สึกว่าจะถึงประมาณกลางคืนอีกรอบหนึ่งมั้งนะเวลาถึงจะหมดพอดี โอ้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  เสียหลักอ่ะจะเลี้ยวมุบมับไม่ได้นะครับ ต้องตามลายจริงๆอ่ะ เมื่อกี้ลัดความเร็วรถเลย ทีแรกจะตามทันอยู่แล้ว ระยะนี้ดูดตูดไม่ไหวครับ ดูตูดคืออะไรดูตูดก็คือว่าเอารถคันหน้ามาบังลมให้เราครับแล้วรถเราจะเร็วขึ้นนะครับก็คือไม่มีแรงเสียดทานจากลมไง โอ้โหเนี่ย จังหวะที่มันกระโดดเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ โคตรเซ็งเลยอะ คือมันเลี้ยวกลับไม่ได้ไง เมื่อกี้หักเลี้ยวเต็มที่เลยนะแต่มันไม่เลี้ยวอะต้องเบรกก่อน อย่าบอกว่าได้ที่14ไม่ดีนะ ได้สัก13 12ก็ยังดีนะครับ เฮ้ยหลุดไปอีกหนึ่งแล้วโอ้โหเรียบร้อย13แล้ว อีก6ชั่วโมงนะครับ เวลาจะเดินเร็วๆหน่อยนะถ้าเกิดแข่ง24ชั่วโมงจริงๆผมไม่ไหวนะ <laughs> โอ้โหวิ่งกัน ทั้งวันทั้งคืนนะครับ อันนี้เป็นการจำลองนะครับผม โอ้โหดูท่าผมจะตามไม่ทันจริงๆครับ คือถ้าทิ้งห่าง ขนาดนี้คงจะตามไม่ทันแล้วแหละแล้วผมก็เรียบร้อยไปแล้วด้วย อันดับที่16เลยจ้า เห็นไหมพลาดทีเดียวนี่คือจบเกมครับ เรียบร้อยเลย อีก5ชั่วโมงก็ประมาณว่า5นาที คงจะแซงขึ้นยากนะครับ บอกแล้วครับเกมนี้มันต้องมีสมาธิจริงๆนะครับ พยายามเล่นแบบไม่พลาดคือมันจะมี flashback ให้นะแต่ flashback กดอะไรไม่รู้ว่า ลืม เราก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าปกติผมแข่งก็ไม่ค่อยได้ใช้ flashback ครับ คือถ้าแพ้ก็คือแพ้ครับเราต้องยอมรับความจริงนะครับ flashback ก็ประมาณว่าย้อนเวลากลับไปก่อนที่จะถึงโค้งนั้นอะไรประมาณนี้สมมุติว่าเราชนโค้งนี้อะไรเงี้ยเราก็กด flashback ไป เราก็จะได้โอกาสเริ่มใหม่อีกทีนะครับ แต่มันก็ไม่โอเคไง ใช่ไหม การแข่งขันจริงๆเขาไม่มี flashback หรอก ไปครับเหยียบ เหยียบให้มิด3นาทีทันอยู่นะ3ชั่วโมงในเกมกับ3นาทีข้างนอกอะ ไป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  เมื่อกี้ถ้าเหยียบสุดก็ปัดอีกอะ โค้งเมื่อกี้นี่เป็นอะไรที่แบบประจำมากเลย เนี่ยเราไม่ได้วิ่งเป็นลายไง ความเร็วรถอีกอะ เสียจังหวะมาก เอาแล้วเหยียบเว้ยเหยียบ สุดๆเลยเนี่ย ได้เท่านี้แหละมันน่าจะมีในตัดเทอร์โบอะไรเงี้ยบ้างเนาะเกมนี้ โอ้โหสุดๆเลยครับ ถ้าเป็นของจริงนี่หม้อน้องหม้อน้ำแตกไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้โหวิ่ง3ล้อยาวๆอ่ะ ที่ดูอ่ะ รถแข่งนี่เป็นอะไรที่แบบว่าแข่งเสร็จปุ๊บ เครื่องอาจจะพังได้เลยนะครับ เนี่ยเอาอีกแล้ว จังหวะโดดอ่ะ โอ้โหแบบเซ็งมากเลย จะลัดก็ไม่ได้ไงลัดนี่คือก็เลี้ยวไม่ทันอีกอ่ะ จังหวะล้อมันโดดเมื่อกี้มันเลี้ยวไม่ได้นะครับ โอ้ยขออันดับที่10หวังแค่14 15ก็พอแล้วตอนนี้ อีก1นาที1นาทีไม่น่าทัน อันนี้เนี่ยจังหวะโดดไอ้เนินๆเนี่ย โอ้โหเสียดาย โหก็ตามนั้นครับผม อันดับที่16นะครับโหพูดง่ายๆก็ เหมือนมาร่วมงานอะไรกับเขาก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถามว่าดีไหม ก็โอเคอยู่นะ9 8 7 6อุ้ยอุ้ยมัวแต่มองเวลา ไม่เป็นไรเราอันดับที่16อยู่แล้ว โอ้โหแข่งมาตั้งนานเนี่ย LMP1 สภาพออกตัวนี้ก็เกาะกลุ่มกันอยู่แค่นี้ครับ นำก่อนอันดับแรก แล้วก็ไปโดนทิ้งช่วงนี้แหละ ช่วงนี้พวก GT1 ไปแล้วเห็นไหมโล่งเลย โอเคครับผมก็ได้ที่ 16 นะครับ เรามาแข่งในนาม ทีมอะไรวะเนี่ย NOEI มันอ่านว่าอะไรวะนะครับ No ED บเลเบเลเล็กซิ่ง <laughs> ลบไป 5 กิโลเมตรนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ดูซิว่าได้ตังค์ไหมถ้าได้ที่6เนี่ย โอ้โบนัสเอาเจ็คไม่ได้นะครับ ก็ร่วมแข่งได้ 19,000 นะ แล้วก็โบนัสนี่จะต้อง เข้า อันดับ1หรืออันดับ2ของคลาสนะครับ ก็ไม่ไหวแล้วแหละ นะฮะ เราพลาดเยอะไปหน่อย flashback bonus เฮ้ยได้ flashback bonus ด้วย flashback bonus ก็คือถ้าเราไม่ใช้ก็ มันก็ขึ้นมาให้ครับ ตอนนี้มีเงินอยู่ 120,000โอ้โหฤดูกาลนี้เราขึ้น rank นะครับ เป็นอันดับที่ 382 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ทีมเราขึ้นมาแล้ว โอ้โห ขึ้นไวมาก 195 ครับ เราจะ ต้องเป็น1 ใน
Season 2.
100 ให้ได้
Let's see if we can improve from last season.
โอเค เริ่มกันสตาร์ทที่ซีซั่น 2 ได้ เลยนะครับ
Don't you think we should start signing new sponsors who bring in more money?
มาดู ซีซั่น 2 นี้ เราจะแข่งอะไรได้บ้าง แข่ง drift freestyle ได้นะครับ 120,000 Pro Turn แล้วก็อันนี้ Viper ประทัด Skyline อยู่ 120,000 อะ ไปแข่งที่สันขับก่อนได้ไหม
Look, if you're going to race, you need a car.
โอ้โอ้โอ้ โห GTR 160,000 อะ ไม่ไหววะ 350 130,000 GTR มือสองเท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูก่อน มือสอง 150,000 จบข่าวครับผม คืออยากจะใช้ 350 เหมือนกันนะ มันก็โอเคดีเหมือนกัน ไม่ต่างกัน แต่ว่าเราอยากได้สกายไลน์ไง โอ้โห eBay เราซื้อได้พอดีเลย 120,000 เอาไงดี คือคิดหนักเหมือนกันนะบางทีเวลาเราแข่งรถเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาเงินที่ด่านฟรีสไตล์ก่อนแล้วกันนะครับ freestyle drift AE อีกแล้วเหรอ แต่ขอดูรถแป๊บนึงนะ 160,000 190,000 190,000โอ้โหอยากได้ Emperor มากเลย ดอท GTO 140,000อ่ะกูไม่มีตังค์เว้ย มา ฟรีสไตล์ก็ฟรีสไตล์ มาเลย เราไม่แพ้อยู่แล้ว freestyle drift นี่เราจะ drift ยังไงก็ได้ครับ มีเวลาให้1นาที30วินะครับ ต้องได้คะแนนเยอะที่สุด โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อนพี่ มองหาอะไรไม่เห็นเลย มองอะไรไม่เห็นเลยอะ เฮ้ย ไม่ได้จะกด replay เฮ้ย อ๋อ นั่นไง flashback กด F12 จะกดสตาร์ท จะกด อันนี้ใหม่ นะ เอาใหม่ ไม่ได้ตั้งหลักเลยเมื่อกี้ เหยียบคันเร่งสุ่ม4สุ่ม6ก็ไม่ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ เราจะ drift วนๆอยู่อย่างนี้ครับ เพื่อตัวคูณจะได้ไม่ลดนะครับ นี่ตัวคูณขึ้น4แล้ว พยายามอย่าให้ตัวคูณลดครับผม อันนี้เป็นทริคนะครับ เป็นเทคนิคการ drift นะครับ อย่าให้ตัวคูณลด โอ้โห เห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียว300,000ละ ถ้าเกิดตัวคูณไม่ลดเลยแบบว่า drift ยาวๆก็ โอ้โห ชนจะได้ แต่ว่าซีเรียสนี้แบบ ซีเรียสไม่น่าจะถึงแสนนะ อาจจะถึงแสนนิดๆตอนช่วง final นะครับ หมายถึงคะแนน AI อะนะ ไปไปไปยาวๆ ต้องดึงเบรกมือบ่อยๆครับ รถคันนี้มันไม่แรงไง โอ้ย อ่ะ เอาคะแนนขึ้นมาก่อน 800,000 800,000 ก็โอเคอยู่นะ อีก10กว่าวิ อีก10กว่าวิดิบๆไปเถอะ โอเคได้1ล้าน น่าจะได้อยู่นะ ซีเรียสไม่น่าจะยากเท่าไหร่ อ๋อ ซีเรียสขึ้นเป็นแสนเหมือนกันครับผม เกือบ200,000นะครับ ลุงนี้เอาแบบยากสุดซะก็ดี โอเค โอ้ ได้เว้ย ได้เงิน ได้เงิน แมปนี้ปั๊มเงินได้เนี่ย ได้ 24,000 แล้วก็แข่งอีกรอบนึง ก็สเต็ปเดิมครับ drift วนอย่างเดียว อย่างเงี้ยครับ drift วนไปเรื่อยๆ พยายามให้ตัวคูณมันคูณเยอะๆเข้าไว้ครับ แต่เวลาเราดิฟนี่แบบว่า คะแนนพุ่งกระฉูด โอ้ยโอดิฟซะแล้ว ไม่ขึ้นแล้วครับ โอเค 400,000 แค่นี้ก็รอดแล้วมั้ง น่าจะนะ เราก็ดิฟไปเรื่อยครับ เวลามันเหลือ เอ้ย เกือบชน ไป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  อันนี้ผมใช้จอยสติ๊กธรรมดานะครับ อันละ150 บาท อยากได้จอย Xbox เหมือนกันแหละ แต่ไม่มีปัญญาซื้อว่ะ รอคนมา donate ให้ก่อนนะ เดี๋ยวจะซื้อจอย Xbox มาใช้ รับรองว่าดิฟมันกว่านี้ครับ จอย PS4 ก็น่าจะใช้ได้มั้ง ผมเห็นมีคนเคยใช้ต่ออยู่อะอ้าว โอ้ย เกือบรถเมื่อกี้ โอเค 2 ล้าน เนี่ยถ้าตัวคูณมันไม่ลดนะครับ มันจะได้คะแนนเยอะมาก โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ ได้อีก 24,000 ก็เป็นประมาณ 50,000 50,000 แล้ว ก็สเต็ปเดิมครับ วนเหมือนเดิม โอ้แต่ตัววนตรงนี้มันเยอะมากเลย เราจะไปวนตรงไหนดีวะ โอ้โห เมื่อกี้เห็นยกไหม รถยกหน้าอะไรเมื่อกี้ อุ้ยไม่รู้จะวนตรงไหนเลยท่านผู้ชม เวลามีน้อยด้วย เอาตรงนี้เลยตรงนี้แล้วกัน โอ้ยตายเดี๋ยวควันบังมิดเลย โอ้โห เพิ่งจะ 20,000 อยู่เลยอะ ชิบหายแล้ว โอ้โห เฮ้ย งานจะเข้าไหมเนี่ย เพิ่งจะ 20,000 อยู่เลย โอ้โห ไอ้นี่บังด้วย เราเลือกที่ผิดแล้วล่ะ ต้องขึ้นแสนให้ได้ ชนอีก ไม่น่าจะรอดครับ 7 วิ เรียบร้อย 70,000 ไม่น่ารอด ทอท่อ 70,000 นี่อยู่อันดับสุดท้ายเลยโอ้โห คือแมปมัน ไม่ได้วนเหมือนอันแรกไง เราต้องหาเองด้วยไง ก็ทีมเราได้อันดับ3นะครับ โอ้จะได้อีก 24,000 ซะหน่อยอดเลย
You're close to earning the J-Speed Super 2 license.
โอ้ได้ R ได้ ค่าอันนี้ตั้ง 10,000 กว่า
Let's do the next event in Japan.
68,000 แล้ว โอ้โหจะ 80,000 จะปลดล็อกกล่อง2แล้วครับ นี่ด่านเมื่อกี้ได้มา100,000ได้สปอนเซอร์มาใหม่ด้วย นะครับ
Don't you think we should start signing new sponsors who bring in more money?
ไปดูสปอน เซอร์ดิ เอ้าเราไม่ได้ใส่เหรอ ไม่งงเลย มาสปอนเซอร์มาใหม่ครับ โอ้โหนี่ได้ 9,000 แต่ว่าห้ามชนไงไม่ไหวไม่ไหว อันนี้ฟินิเล็กได้ 2,000 อันนี้ที่3ไหวอยู่ อันนี้ฟินิเล็กได้ 2,000 ใส่ไป เอานี้ดีกว่าแค่แข่งจบก็ได้เงินแล้วครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ไหนดูซิเราเหลืออีกกี่ถ้วย ก็ตอนนี้เราไม่ได้ถ้วยตรงนี้มานะครับ ก็เพราะว่าเรา ได้ที่3ไง ตอนนี้มีอยู่ 220,000 นะครับซึ่งเราพอที่จะ
Look, if you're going to race, you need a car.
ซื้อ GTR แล้วล่ะ GTR 160,000 ถ้าจะซื้อนี่ผมซื้อมือหนึ่งเลยนะครับ ถ้าซื้อ GTR แข่งอะไรได้บ้าง มันแข่งด่านนี้ได้แล้วก็ แข่ง Pro Turn ได้นะครับ แข่งอันนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็แข่ง Drift Freestyle ไม่มี GTR นะครับ แล้วก็สามารถไปแข่ง Pro Turn ใน ระดับสูงขึ้นไปได้ เอาเป็นว่าผม ซื้อ GTR เลยมา รถในฝันครับ ซื้อ มือหนึ่งด้วยเดี๋ยวขอไปดูรถก่อน ทำไมรถเราเป็นสีชมพูวะหรือว่าเรา ไม่ได้ปรับเหรอ My Team Boarding เฮ้ยตอนแรกรถเรามันเป็นสีเหลืองไม่ใช่เหรอ กลายเป็นสีชมพูได้ไง ลืมนะ เอาสีอะไรดีสีแดง นี่รถเราสีแดงดีกว่า แดงตัดขาว ไอ้ตรงนี้คืออะไร อ๋อนี่คือลายข้างในครับลายข้างในนี้แดงแดงเขียว เอารถลิเกไปเลย นี่ครับรถลิเก แดงขาว เขียวมันเหมือนธงชาติฝรั่งเศสปะ นะเอาจะดูรถ ไปที่ไหนก่อนวะ ไม่ใช่ดิ แป๊บนึง วิวค่า นี่ ขอดูคันนี้หน่อยสิ โอ้ยยะนี่มือหนึ่งโอ้โหนิสสันสกายไลน์ R34 นะครับ โหสวยใช้ได้เลย นะ สดสวยสดงดงาม ถ้ามันแต่งได้จะโอเคกว่านี้นะครับเกมนี้ โอเคครับวันนี้เราก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม ไปละบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again.